ดูใกล้ๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ทุกคนครับเห็นหรือเปล่านั่นคือ พญาเขี้ยวหมูตันนะครับ อันเหมือนจะไม่ใหญ่มากแต่ว่า ใหญ่พอสมควรเลยนะครับทุกคน ใหญ่อยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวรอให้ท่านอาจารย์เนี่ย เหมือนทำพิธีเสร็จก่อนนะ แบบผมก็ดูห่างๆครับ คนเห็นไหมครับ
เจ้าพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีชมป่าอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไป หาท่านอาจารย์ทุยนะครับทุกคนก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็ นอนในป่าเตรียมพร้อมมาอย่างเรียบร้อยนะเพราะว่า ช่วงนี้เข้าหน้าฝนอย่างจริงจังแล้วนะครับทุกคนก็คือ ฝนตกทุกวันแทบจะทุกเวลาเลยนะพี่ๆ ผมก็ต้องกันยุงกัน สัตว์มีพิษต่างๆก็เดี๋ยวเราจะไปดูท่านอาจารย์ทุยกันดีกว่าว่าทำพิธีเสร็จยังแต่ผมมารอบนั้นเนี่ยคือทำพิธีใกล้เสร็จแล้วนะ ก็ ผมบอกเลยนะครับว่าเขี้ยวหมูตันสวยมากแล้วผมไม่เคยเจอเขี้ยวหมูตันเยอะขนาดนี้มาก่อน อ่าตรงตรงตูดเนี่ย น่าจะ อะไรวะหุ้มด้วย ไม้โลหะชนิดพิเศษก็ น่าจะเป็นเงินนะทุกคนแบบเอาไว้ห้อยคอได้เลยคือสวยมากๆท่านอาจารย์ทุยทำเนี่ย สวยจริงๆทุกคน ก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวผมไปตามหาท่านอาจารย์ทุย กันเลยดีกว่าอีกไม่ไกลแล้วทุกคนอีกประมาณ สี่ห้าโลน่าจะถึงแล้วเดี๋ยวเรา ไปตามหาอาจารย์ทุยกันเลยแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จเรื่องอาจารย์ทุยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไป ตามหายายปริศนาคนหนึ่งที่มาหาน้องต้นมันนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับนี้นะครับทุกคน ก็ กำลังเดินไปหาท่านอาจารย์ทุยนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ป่ารกมาก ตอนนี้ก็ต้องใส่ผ้าใบมานะครับเพราะว่า การสัตว์มีพิษ หลายๆชนิดนะครับ โอ้ย รกมากๆนะพี่ๆตอนนี้ก็ยังอยู่ในป่าไผ่อยู่เลยนะ เมื่อคืนผมมานะผมก็เจออะไรแปลกๆเนี่ยหลายอย่างเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลัวนะทุกคน บรรยากาศเนี่ยตอนนี้คืออึมครึมมากแล้วก็ อบอ้าวมากทุกคน ฝนก็ ฟ้าก็เหมือนฝนจะกำลังจะมาอีกชุดหนึ่งนะทุกคนแดดไม่ออกเลยนะพี่พี่ ก็ตอนนี้เนี่ยน้องต้นมันเนี่ยพักผ่อนอยู่นะครับทุกคน ไอตา อาไอจีราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันหนีหายไปไหนนะทุกคน ก็คือตั้งแต่มันทำร้ายน้องต้นมันวันนั้นเนี่ยคือ ไปตามหาเนี่ยหามันไม่เจอแล้วนะ ไม่รู้มันไปกบดานบ้านหลังไหนนะ แต่ที่ผม คิดว่ามันจะไปกบดานนะมีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะทุกคนเป็นบ้านร้างเก่าเหมือนกัน ส่วนมากเนี่ยผมว่าจีราเนี่ยมันจะ อ่า กบดานแถวบ้าน บ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วก็ ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่ง และมันยังมีอีกหลังหนึ่ง ถ้ามันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือ เราจะไปจับมันกัน คือรอบนี้จะไม่ปานีแล้วนะครับทุกคนเราจะกระทืบให้ยับเราจะ จัดการให้ยูหมัดเพื่อเอามันมารักษานะ ถ้าไม่ใส่ชุดกันฝนเนี่ย เปียกไปแล้วนะทุกคนดู น้ำค้างเต็มเลย แต่ตอนนี้เนี่ยยุงเยอะมากด้วยพี่ๆคือเยอะจริงๆนะครับไม่ได้เยอะเล่นๆเลย เดี๋ยว ผมว่าผมจะเดินอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ค่อยนั่งพักกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ผมกำลังหาเส้นทางที่คิดว่า ใกล้ที่สุดนะครับในการที่ จะ ไปหา ท่านอาจารย์ทุยนะครับทุกคน ร้อนมากๆดีที่เตรียมน้ำมาด้วยนะครับเพราะ ข้างบนนี้เนี่ย ไม่มี ลำธารนะครับ ร้อนมากๆร้อนมากๆเลยนะ ตอนนี้ในเห็ดก็มีโอกาสออกด้วยนะพี่ๆเพราะว่ามันอบมันอ้าว ร้อนจริงๆทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ทำเพื่อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับร้อน ร้อนขนาดนี้ แต่ก็ถ้าฝนตกนี้หนาวแน่นอน โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอตัว พักก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยถ่ายพี่ๆดูอีกรอบหนึ่งแล้วครับครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้มานั่งพักก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นี่ร้อนไม่ไหวเลยนะผมต้อง เปิดหน้าออกมาสูดอากาศก่อนนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะใกล้ๆไปเจอกับท่านอาจารย์แล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเห็นท่านบอกว่าน่าจะทำเสร็จได้ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ชมนะทุกคน ว่ามันสวยเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะทุกคน ก็ เดี๋ยวขอ ร้อนมากทุกคน นั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ร้อนจริงๆอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวผมเนี่ยจะว่าจะไปดูแล้วนะครับว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้อยู่ที่เดิมหรือเปล่าผมนี่ก็ได้เตรียมอ่า น้ำอัดลมเหมือนเดิมให้ท่านนะเพราะว่าท่านขอน้ำอัดลมมาตอนแรกผมจะเอาพวกน้ำถั่วเหลืองมาท่านบอกอันนี้มันกินแล้วอร่อยดีซ่าดีอะไรประมาณนี้นะเหมือนมัน สู้กับท่าน ทุกคนเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยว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  แต่ตอนเนี้ย อีกแค่ไม่ไกลเนี่ยจะถึงที่ที่อาจารย์ทำพิธีแล้วแต่ว่าผมเนี่ย พักก่อนนะแล้วก็ ให้ความสงบกับท่านอาจารย์แป๊บหนึ่งเดียว ผมเนี่ย จะขึ้นไปหาท่านเดี๋ยวอีกสักประมาณสิบนาทีนั่นแหละที่ผมบอก ขอนั่งพักก่อนเดี๋ยวขึ้นไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับไปครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยใกล้ถึง เต็มทีแล้วนะครับเพราะว่าผมเดิน ต่อมาเป็น ชั่วโมงแล้ว ก็น่าจะอีกไม่ไกลแล้วทุกคน ก็น่าจะได้เจอ อาจารย์แล้วนะ ร้อนมากทุกคน ปิดหน้าไม่ไหว อากาศคืออบอ้าวมาก ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์อยู่บนยอดนี้อีกหรือเปล่าเดี๋ยว ลองไปดูกัน ตอนนี้ผมก็รีบเดินแล้วนะ รีบเดินแบบสับเลย ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์อยู่ที่เดิมหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปทุกคน นี่ อยู่บนยอดหิน เดินก่อนเลย ใกล้ถึงแล้วทุกคน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เหมือนท่านอาจารย์กำลังทำพิธียังไม่เสร็จนะ ลมมาแรงแล้ว กลิ่นธูปชัดเจนทุกคน กลิ่นธูป ลอยอบอวนมากพี่พี่ ตอนนี้เหมือนท่านอาจารย์เนี่ยกำลังตั้งใจทำพิธีเดี๋ยว ผมหาทางเข้าไปก่อนนะ ตรงนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูอาจารย์ใกล้ๆว่า ท่านเนี่ยได้ ทำ ยังไงบ้าง โอ้โห เดี๋ยวผมจะดูห่างๆละกันทุกคน เพราะว่าเหมือน ถ้าเราเข้าไปเดี๋ยวจะไปรบกวนท่านอาจารย์เปล่าๆทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ย กำลังทำพิธีอยู่เลยนะครับ นี่ก็เป็นวันที่ อ่า สิบหกนะทุกคน ถ้าผมออกมาเมื่อไหร่เนี่ย น่าจะถึงพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับประมาณตอน บ่ายๆเย็นๆนะครับทุกคนถ้าเกิดใคร เห็นคลิปนี้แล้วก็ได้จองเอาไว้เนี่ยรีบทักมาเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่ต้องทักมาก็ได้เดี๋ยวผมจะรีบส่งให้นะครับ ตอนนี้ ก็มีคนจองใกล้จะครบแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม ลมดีมากท่านอาจารย์พามาทำเนี่ยบนยอดเขาเลยนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าน่าจะเสร็จก่อนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้คุยกับอาจารย์รอบที่แล้วนะครับ ก็ต้องลองดู ถ้าใครเจอคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับที่จะได้เห็นเขี้ยวหมูตันแบบ หลายๆอันเนี่ยมากองรวมกันนะครับทุกคน ผมว่าผมก็น่าจะ ได้เห็นเป็นบุญตาครั้งแรกพร้อมๆกับ พี เอฟ ซี ที่ดูคลิปตอนนี้อยู่นะครับ โอ้ก็เดี๋ยวรอเขา ถ้าอาจารย์ทำเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกทีครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่าย ดูใกล้ๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ทุกคนครับเห็นหรือเปล่านั่นคือ พญาเขี้ยวหมูตันนะครับ อันเหมือนจะไม่ใหญ่มากแต่ว่า ใหญ่พอสมควรเลยนะครับทุกคน ใหญ่อยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวรอให้ท่านอาจารย์เนี่ย เหมือนทำพิธีเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมก็ดูห่างๆครับ คนเห็นไหมครับ
อืมเจ้าพี่
ครับท่านอาจารย์
เจ้าก็มาทันเวลาพอดีเลยนะ
ขอเดี๋ยวผมขอตัวมานั่งใกล้ท่านอาจารย์ได้หรือไม่ครับ
เอาเลยยินดี
ขอ นั่งใกล้ท่านอาจารย์หน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนพิธีจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่
เดี๋ยวผมขอ ดูหน่อยได้ไหมครับ
อืม
แล้วท่านอาจารย์หิวน้ำหรือเปล่า โอ๊ย
อืม
นะครับ อุ้ย นี่ครับท่านอาจารย์ ผมเอามาฝากครับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์กินก่อนทุกคน เปิดเลยครับท่านอาจารย์ อันนี้เพิ่งเสร็จแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะมันต้องใช้เวลานะ
อืม ทุกคนตอนนี้เนี่ยคือ ที่ท่านอาจารย์ให้ดูเนี่ยมีเพิ่งห้าอันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะตามมาอีก ดูแบบนี้ก็อันไม่ยาวแต่ว่าอันใหญ่มากทุกคน ดูดิพี่ อันนี้เนี่ย เหมือนจะเป็น ที่หุ้มเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินเก่าหรือว่าเป็น เหล็กน้ำพีสักอย่างนะเนี่ย ท่านอาจารย์ให้คนเนี่ยทำปอกให้จากในเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ ข้าก็ไม่ได้ทำเองหรอกพองเนี่ย
อืม ถือว่าเป็นงานประณีตมากเลยนะครับท่านอาจารย์ ก็เหมือนว่าถ้าเราถอดปอกออกจากเขี้ยวเนี่ย ฤทธิ์มันก็จะหายไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็เหมือน ถอด ก็เหมือนเอาของออกไป
อืม ก็เหมือนทำให้เครื่องรางของขลัง ชิ้นนี้เนี่ยด้อยลงไปนะ
ใช่
กรณีเป็นอ่า เขี้ยวหมูพญาเขี้ยวหมูตันใช่ไหม ทุกคนเพิ่งเคยเห็นเป็นบุญตาครั้งแรกนะ ปกติของผมเนี่ยจะอันยาวนะ อันนี้เนี่ยสั้นใหญ่มากทุกคน และสวยมากด้วย นี่ครับท่านอาจารย์
อืม ไอ้เจ้า กลับตอนไหน
ก็เดี๋ยวนั่งคุยกับท่านอาจารย์ก็เดี๋ยว สักสองสามชั่วโมงค่อยกลับครับท่านอาจารย์
อืม
ไม่รีบครับนั่งนั่งคุยเป็นเพื่อนท่านอาจารย์ก่อน
ได้ได้
ท่านอาจารย์ได้ยินเสียงไหม
ก็ไอ้พวกเจ้าป่าแถวนี้แหละ
เสียงผู้หญิงนะท่านอาจารย์
ใช่ มันจะมี เจ้าแม่ต้นตะเคียนอยู่แถวนี้ต้นหนึ่ง
อืม
มันไม่อยากให้มนุษย์เข้ามา
ท่านอาจารย์ไม่เปียกเลยนะทุกคนคือฝนตกเนี่ยแต่ท่านอาจารย์ไม่เปียกเลยนะ
อืม
เป็นไปได้ยังไงครับท่านอาจารย์
ข้าก็ต้องใช้วิชาสิ
อืม ทุกคนดูดิครับท่านอาจารย์นะแห้งสนิทเลยครับทั้งที่พื้นนี่เปียก พื้นนี่เปียกหมดเลยนะ ธูปก็แห้งเทียนก็แห้งนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยคือบรรยากาศดีมาก ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเย็นหน่อยนะครับ
ข้าเหนื่อยล้ามาก
เดี๋ยว
ต้องทำวิธีนี้
เดี๋ยวท่านอาจารย์พักก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเสร็จพิธีนะขอเชิญท่านอาจารย์นะไปพักบ้านผม ผมเตรียมข้าวของ ให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับที่ท่านอาจารย์ได้สั่งเอาไว้ ผมไปซื้อให้มาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ได้ได้ได้
ไอเขี้ยวนี้นี่คือทำพิธีสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเอากลับไปก่อนห้าอันเดี๋ยวสี่อันนะผมมาเอานะครับ
ได้เอา เจ้าดู
คนดู อืม สวยมาก พญาเขี้ยวหมูตันนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะขอนั่งคุยกับท่านอาจารย์อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะเดินทางกลับก่อนนะครับเหมือนผมเนี่ยตังหงิดตังหงิดใจยังไงก็ไม่รู้ท่านอาจารย์
เป็นไง
เหมือนมี หญิงแก่คนหนึ่งเนี่ยตามผมมาตลอดเลย
หญิงแก่คนเนี้ย มันจะให้เองช่วยอะไรหรือเปล่าเจ้าพี
ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ตั้งแต่ผมเข้ามาในเขตอาจารย์เนี่ย หญิงแก่คนนี้เนี่ยคือหายไปเลย และมันเหมือนส่งอะไรมาทางหัวผมไม่รู้ เป็นชื่อใครสักอย่างเหมือน จะเป็นยายเมียนอะไรสักอย่างนะอาจารย์ เหมือนมันพยายามจี้สมองผมมากเลย เสียงมันเข้าหัวผม
เขาอยากให้เจ้าช่วยหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวถ้าคุยกับท่านอาจารย์อะไรเสร็จหรือ นั่งคุยกับท่านอาจารย์เสร็จเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะลองไปดูจะลองเรียกหาดูทุกคน ว่าผมจะเจอไหมถ้าเขาอยากให้ผมช่วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองช่วยดูถ้าผมทำได้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งคุยเล่นอะไรกับอาจารย์ก่อนนะครับหรือคุยงานกับอาจารย์ก่อนเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีครับทุกคน คน ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีนะก็เหมือน ท่านอาจารย์เนี่ยได้เตรียมไว้สี่อันละแต่ว่า เดี๋ยวท่านต้องกลับไปในเมืองลับแลแต่ตอนนี้คือท่านจะไปหา เอ่อชื่อน่าจะยายเมียนนะทุกคน ที่เหมือน เขาบอกผมว่าที่จี้สมองผมเนี่ยคือท่านจะไปด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยว ไปท่านอาจารย์ เดี๋ยวท่านอาจารย์ไปเป็นเพื่อนเพราะ
งั้นข้าขอหมูเจ้าหน่อย
อ๋อได้ครับท่านอาจารย์ได้ครับได้ได้ เดี๋ยว อาจารย์จะไปด้วยนะทุกคน นี่ก็รองเท้าท่านอาจารย์ นี่ครับทุกคนไปท่านอาจารย์เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพี่ชมป่าแล้วก็ท่านอาจารย์ทุยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหายายเมียนกันใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่
ไป เราไปกันเลยดีกว่า